ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ สกายเทค Presentation นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ เครื่องล้าง ตู้แอร์นะครับ <coughs> จะเป็นตัวที่เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ต่อเข้าที่จุดบุหรี่นะครับ อันนี้ผมจะจำลองที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ด้านบนที่จุดบุหรี่จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับ พอเปิดแล้วนะครับ กล้องจะติด เห็นได้ว่ากล้องจะติดนะครับ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของเครื่องนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็น ที่ใส่น้ำยานะครับ น้ำยาล้างตู้แอร์นะครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ ปิดเปิด ลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับแรงดันลมนะครับ เราสามารถปรับแรงดันลมได้นะครับ ต่อไปจะเป็นเกจนะครับ วัดแรงดันลมนะครับ ด้านข้างก็จะมีท่อต่อลมนะครับ แล้วก็เป็นท่อน้ำยาออกนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะไปตั้งแรงดันนะครับ โดยที่การปรับปุ่มตรงกลางนะครับ มากน้อยแล้วแต่เรานะครับ ผมจะตั้งไว้ที่หกสิบนะครับ โอเคนะครับ เมื่อตั้งเสร็จแล้วเรากดล็อกนะครับ ต่อไปจะทำการฉีดนะครับที่ ตู้แอร์ด้านหน้านะครับ ค่อยเทสสังเกตได้ว่านะครับ น้ำยานะครับจะ เป็นฟองนะครับ มันจะ กัดนะครับ พวกคราบสกปรกที่มันค้างอยู่ใน รังผึ้งนะครับ เมื่อเราฉีดน้ำยาไปแล้วนะครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้านาที สิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ สามสิบนาทีแล้วแต่นะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างแค่ล้างภายหน้ารถนะครับ ส่วนตัว ตัวด้านในรถนะครับ คอยเย็นนะครับ เราต้องถอดคอนโซลแต่มันไม่สะดวกนะครับ เลยยกตัวอย่างแค่นี้ ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวกล้องกระดูกงูนะครับ ติดมันด้วยนะครับ ไว้สำหรับส่องเข้าไปดูด้านในนะครับ ของ คอยเย็นนะครับ โอเคนะครับเราก็ทิ้งไว้ตามเวลานะครับสิบห้าถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคสมมุติว่าถึงเวลาแล้วนะครับผมจะล้างออกล้างออกง่ายๆครับด้วยด้วยการใช้น้ำเปล่าปกตินะครับล้างจนกว่าฟองนะครับจะหายไปนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนการรีวิวเครื่องล้างนะครับ ตู้แอร์นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าฉีด
ยัง